ยุคนี้รองเท้าทางเลือกเยอะขึ้นมากจริงๆครับ และอันนี้ผมลองแล้วผมขอยืนยันว่าเทคโนโลยีถึงครับ NIID R4DICAL PILGRIM V1 ไปดูครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight นะครับ วันนี้เอารองเท้าคู่นี้มาให้ดูหลายคนน่าจะเห็นแบบผ่านโซเชียลมีเดียแล้ว เพราะว่าคนที่เอารองเท้ายี่ห้อนี้เข้ามาคือ 425 degree ครับ ผมว่าต่อให้ไม่ใช่แฟนคลับเขาเนี่ย ก็จะรู้ว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องการทำคอนเทนต์ แฟนคลับเขาจะค่อนข้างติดคอนเทนต์เจ้านี้มากแล้ว เป็นผมด้วยที่ชอบชอบแอบดู อันนี้เป็นรองเท้ารุ่นใหม่ก็จริง เป็นรุ่นแรกของแบรนด์ แต่ว่าเป็นแบรนด์ที่ทำเทคโนโลยีแน่นอยู่แล้วครับ NIID R4DICAL PILGRIM V1 ผม break down ชื่อกับคำว่า NIID เนี่ย อันนี้คือชื่อของแบรนด์ครับ เป็นแบรนด์ใหญ่ที่ทำกระเป๋า เพราะฉะนั้น product ของ NIID เนี่ยครับเป็น product ที่ใช้เดินทาง และเขาทำมานานแล้ว Radical เป็นชื่อของสตูดิโอที่ออกแบบรองเท้าคู่นี้ครับ Pilgrim เป็นชื่อโมเดล V1 คือรุ่นแรกครับ ซึ่งเราอาจจะได้เห็นรุ่น 2 อธิบายก่อนครับว่าคู่นี้มันมายังไง Pilgrim เนี่ยครับจริงๆเป็นโปรเจกต์ Kickstarter ครับของ NIID อธิบาย Kickstarter ง่ายๆครับ มันเป็นเหมือนองค์กรที่เอาไว้ระดมทุนเพื่อทำ product คนที่เอา product มาเสนอเนี่ยต้องทำ present ให้คนเข้าใจชัดเจน แล้วคนที่เข้าไปดูใครก็ได้เลยนะครับ สามารถไปกดปุ่มเพื่อที่จะเป็นหนึ่งในผู้ลงทุนได้ ถ้าโปรเจกต์นั้นเนี่ยมันถึงเป้าที่กำหนดไว้เนี่ย คนนั้นก็จะได้ผลิต แล้วคนที่ลงทุนเนี่ยก็จะได้ของไปแล้วแต่ว่าเขาตกลงกันยังไง เป็นโมเดลที่ค่อนข้างฮิตในช่วงหลังๆ โปรเจกต์ Pilgrim เนี่ยครับเขาตั้งเป้าไว้ที่ 5,000 ดอลลาร์ตั้งแต่ปี 2024 ครับ แต่ว่ามีคน back หรือคนสนับสนุนเนี่ยอยู่ 300 กว่าคนและระดมทุนไปได้กว่า 42,000 ดอลลาร์ 8 เท่าอ่ะนึกออกปะเพราะฉะนั้นโปรเจกต์นี้ค่อนข้างประสบความสำเร็จมากๆกับเทคโนโลยีที่เขา present มา และเขาให้คอนเซปต์ของรองเท้าครับว่าเป็น High Intensity Activity ครับ เช่นเขาเช่นให้ด้วยนะครับ การใช้เดินทาง Hiking Training 3 อย่างนี้ ดูด้วยตากันก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างอะรองเท้ามันจะหน้าตาแบบมีความเป็น sneaker ก็จริง แต่ว่ามันจะดู tech มันจะดู tech เลยแหละ ผมว่าไอ้เชือกแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกมันเป็นแบบเทคโนโลยี tactical เป็นแบบมีการใช้งานแบบจริงจัง อันนี้คนละสีกันครับ ให้ดูกล่องด้วยครับ นี่หน้ากล่องครับเป็นอย่างนี้ ซึ่งลายที่เป็นลายอยู่ตรงบนกล่องเนี่ยครับ มันจะคล้ายๆกับลายที่อยู่บน upper เลย คือเขาเป็นสีแบบสีเดียวกันแล้วพิมพ์เข้าไปบนนั้นนะแต่ว่าเฉดของสีมันจะต่างกัน มันจะเห็นลายอยู่นิดๆ โดยเฉพาะตัวสีนี้ครับ สีขาวเนี่ย มันจะเห็นลายที่ค่อนข้างซ่อน แต่ว่ามี layer อยู่ ในกล่องเนี่ยเปิดมามันเป็นอย่างนี้ครับ มีกระดาษคั่นรองเท้าไว้สองข้างใช่ปะ กระดาษห่อเนี่ยก็เป็นโลโก้เขาครับ และมี insole ให้อีกหนึ่งคู่ด้วยครับ ซึ่งในรองเท้ามีอยู่แล้วนะและอันนี้แถมมา ถามว่าเป็น insole แบบไหน มันเป็น ultralight ครับ ทั้งตัวที่อยู่ในรองเท้าแล้วก็ตัวที่แถมมา มันจะมีข้อความอยู่ในนี้ เป็นแบบคอนเซปต์ของรองเท้าแล้วก็มันจะบอกเทคโนโลยี อยู่ตรงนี้ด้วย ต่างๆ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีละอัน ตัวรองเท้าเนี่ยพอผมได้มาปุ๊บ first impression พอรู้ว่า NIID เนี่ยคือแบรนด์ที่ทำกระเป๋ามาก่อน รู้สึกว่าใช่เลย โดยเฉพาะกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบบ utility อะครับแบบเอาไปเดินทางมี cross body มีช่องให้ใส่นั่นนู่นนี่นึกออกปะกระเป๋าที่มันมีฟังก์ชันเยอะๆอะรู้สึกว่าวัสดุเป็นแบบนั้นเลย เออ ซึ่งผมยังไม่เคยจับกระเป๋าของ NIID จริง ๆ นะครับ แต่รู้สึกได้ว่ามันจะมีความเก็บงานในหลาย ๆ จุดเพราะว่า product มันจะใกล้มือนึกออกปะเชือกก็รู้สึกว่ามันเป็นไนลอนแบบ มันจะลื่น ๆ เลยครับ แล้วก็เชือกมีความหนาอยู่พอประมาณ ไม่ใช่เชือกเล็ก ๆ อะไรเงี้ย ไอสัมผัสของเนี่ยค่อนข้างดี ค่อนข้างแบบ secure อะรู้สึกเหมือนกระเป๋าจริง ๆ คือถ้าเกิดว่ามันเป็นตัว lace lock ของรองเท้า sneaker ทั่วไปอะผมว่าเขาไม่ทำล็อกแน่ขนาดนี้ เอออันนี้แบบอยู่ อีกอันนึงนะครับ ที่รู้สึกก่อนเลยคือ โอ้รองเท้าคู่นี้น้ำหนักใช้ได้นะ น้ำหนักใช้ได้เลยครับ หมายถึงว่ามันมีน้ำหนักเลยแหละ แบบรู้สึกว่าเออเป็นรองเท้าที่พื้นหนาสูงดูแบบมีเนื้อมีหนังเยอะใช่ปะน้ำหนักมันหน้าตาเป็นแบบนั้นเลย แต่พอใส่จริงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวว่ากันอ่ะทีนี้ผมขอพูดถึงเทคโนโลยีของ Pilgrim ก่อน เขาค่อนข้างที่จะ present รองเท้าคู่นี้เป็น tech item มาก ๆ อย่างแรกที่เราเห็นคือภาพนี้ครับ มันเป็นภาพ assembly เนาะ มันเป็นภาพแยกชิ้นส่วน ซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ในรองเท้าวิ่งตัวท็อปส่วนใหญ่ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ชี้ชี้ชี้ออกมาเพื่อที่จะบอกว่าเออข้างในมันอัดแน่นจริง ๆ นะ ซึ่งเขาโฆษณาไว้ว่าพื้นรองเท้ามี 7 ชั้นครับ 7 ชั้น ซึ่งถ้าเราดูกันดีๆเนี่ยครับ เราจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆรองเท้าคู่อื่นนี่แหละ มันก็ประมาณนี้แหละ 5 6 7 ชั้น ผมขอไม่ลง detail 7 ชั้นแล้วกัน แต่ผมอธิบายง่ายๆว่า โฟมของ NIID เนี่ยครับ อันนี้เขานับเป็น 2 ชั้น ชั้นบนเนี่ยจะเป็นโฟมลักษณะเดียวกันเรียกว่า Synergy Foam เป็นโฟมชนิดเดียวกับชั้นล่าง แต่ว่ามีความหนาแน่นไม่เท่ากัน เขาบอกว่าชั้นล่างตรงเนี้ย มันจะยาวถึงแค่ส้น เนี่ยครับกลางเท้าถึงส้น เขาบอกว่าตรงเนี้ยนุ่มกว่า เพราะเวลาเราลงเท้าเวลาเราเดินนะครับ ไม่เหมือนวิ่งนะครับ วิ่งเราจะลงด้วยปลายเท้า ถ้าท่าที่ถูกต้องที่เขาสอนกันมาเนาะแต่เวลาเราเดินนะครับ ส่วนใหญ่เราลงส้นเท้าก่อนครับ โดยอัตโนมัติเลย มันก็จะไม่เหมือนกันแหละเขาบอกว่าที่เขาใส่โฟมนุ่มที่ส้นเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันกระแทกก่อน ให้มัน soft นิดนึงแล้วค่อยลงตรงนี้ แล้วเขาบอกว่าโฟมชั้นบนเนี่ยเป็นโฟมที่แน่นกว่าอีกหน่อยหนึ่งเป็น dual density ทีนี้ครับ ตรงนี้นับเป็น 2 ชั้นใช่ปะพื้นยางนับเป็นอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าถามว่าทำไมต้องเป็นโฟม 2 ชั้น เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างอยู่ นั่นคือมันมีแผ่นคาร์บอนครับ ถ้าในรองเท้าวิ่งเราจะรู้จักกันในสิ่งที่เรียกว่า carbon plate ใช่ไหมครับ แต่ว่า NIID เนี่ยเขาเรียกสิ่งนี้ว่า carbon blade จริงๆแล้วความหมายเดียวกัน แต่ผมชอบความใช้เทอมของตัวเองเนี่ยหรอปะไม่ต้องไปใช้เทอมของรองเท้า performance ใหญ่ๆ ใส่รูปให้ดูนิดนึง เพราะว่าเขาบอกว่า carbon blade เนี่ยเขาใช้เวลาพัฒนาอยู่พอสมควรเลยให้มันเข้ากับรองเท้าเดินไม่เหมือนรองเท้าวิ่ง ถ้าเป็นรองเท้าวิ่งเนี่ยเราจะเห็นว่า carbon plate ส่วนใหญ่ที่เห็น shape มันจะเป็นส้อม ก็คือส้นเท้าเนี่ยมันจะสูง แล้วมันจะโค้งลงไปที่ปลายเท้าจนถึงเกือบติดพื้นแล้วค่อยช้อนขึ้นมา แต่ว่า NIID เนี่ยเขาก็จะมี shape ของเขาเองจะเป็นประมาณนึงแหละ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันแล้วอย่างที่ผมบอกว่าเดินเนี่ยมันลงแบบนี้ วิ่งมันลงแบบนี้อะไรเงี้ย อันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ดอกยางของ Pilgrim เนี่ยเขายังทำให้มันเป็นอย่างนี้ด้วยครับ เขาไม่ได้ทำให้มันเป็น ดอกยางเรียบๆอ่ะ นี่คือดอกยางที่มีความสูงพอสมควรเลยครับ แล้วก็หนา ผมบอกไว้ตอนแรกว่าเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น high intensity activity ซึ่งเขายกตัวอย่างว่า travel hiking เขายกตัวอย่าง 2 อันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นแบบ รองเท้าใส่เดินทางเนี้ยมันอาจจะต้องมีความทนทานเพิ่มขึ้น นั่นคือยางหนาขึ้น หรือว่า hike เขาอยากให้มันใส่เดินแบบเดิน hiking หน่อยๆได้ด้วย ก็ทำอันนี้เผื่อมา แต่มีพื้นชั้นหนึ่งที่ผมแปลกใจครับ แปลกใจเลย นั่นคือ พื้นในบรรดา 7 ชั้นเนี่ย ใต้ insole เนี่ย โฟมที่อยู่ตรงนี้เนี่ยครับ ตรงที่สัมผัสกับเท้าเรา ก่อนที่จะเจอโฟมชั้นบนเนี่ย ไอ้โฟมตรงเนี้ยเอาออกมาไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูอีกที เขาบอกว่าตรงนี้เป็น super foam ครับ ตรงเนี้ยถ้าเรียกด้วยศัพท์เทคนิคของชิ้นส่วนรองเท้านะครับ เขาเรียกว่า strobel board strobel board เนี่ยส่วนใหญ่แบรนด์ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้ผ้าครับ ผ้าไนลอนบางคนใช้แบบผ้าบางๆเลย ตรงนี้มักจะเป็นวัสดุที่ถูกราคาถูกที่สุดในทั้งตัวรองเท้าเลย แต่อันเนี้ยเขาเลือกที่จะใช้ super foam ซึ่งใส่แล้วเป็นไง ใส่แล้วอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า โอ้โห ตรงนี้แหละคือ super foam แต่ผมว่ามันเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้รองเท้ารู้สึก เป็นรองเท้าเดินในรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวว่ากันต่อด้วยครับ ที่ต้องพูดเรื่องนี้เนี่ย เพราะว่าแค่เนี้ยก็รู้สึกแล้วว่ารองเท้ามันค่อนข้างที่จะมาจากคนที่คิดถึงเทคโนโลยีมาก่อน ทั้งๆที่อันนี้ไม่ใช่รองเท้ากีฬาด้วย ไม่ใช่รองเท้าวิ่งด้วย สุดท้ายครับมันจะมีตรงนี้ ตรงพลาสติกที่เป็นขอบตรงนี้ครับ ยาวไปถึงข้างหลัง นี่ผมให้ดูนี้ เห็นคำว่า radical ตรงนี้ไหมครับ อันนี้มันเป็นพลาสติกที่ล้อมส้นเท้าไว้เฉพาะตรงส้นเท้านะครับ อันนี้เหมือนรองเท้าบาสสมัยใหม่เลย นั่นคือการไม่ต้องทำข้อสูงก็ได้ แต่ว่าล็อกข้อเท้าให้แน่นถึงจะดี ทีนี้ผมขอจำออกจากเทคโนโลยีแล้วผมพูดเลยว่าผมไปลองมาแล้วเป็นยังไงบ้าง อันเนี้ยบอกก่อนว่า 2 อันเนี้ยมันคนละสีกันนะครับ รองเท้าเขามีอยู่ 3 สี สีนี้สีขาวมันจะออกขาวนวลๆไม่ใช่ขาวจั๊วะชื่อว่า White Glacier ส่วนสีนี้มันจะเป็นสีเทาสีเทาทั้งตัวเลยครับ ชื่อว่า Cold Ash มันจะเป็นเทาอ่อนๆ แล้วก็จะมีcontrast อยู่ตรงแบบพวกเชือกพวกเนี่ยรูร้อยเชือกอะไรเงี้ยเล็กน้อย สีขาวเนี่ยครับ ผมเอาไซส์แบบตรงไซส์มาก็คือ 9 US รองเท้า sneaker ทั่วไปผมใส่ 9 US หมดเลย ส่วนอันนี้อีกสีหนึ่งสีเทาเนี่ย ผมเอา 9.5 US มาเพราะผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง สิ่งหนึ่งที่เขาพูดไว้ในสเปคของ Pilgrim เนี่ยครับเขาบอกว่ามันเป็นหน้าเท้ากว้าง ถามว่าทำไมเขาต้องทำหน้าเท้ากว้างในเมื่อแบรนด์นี้เป็นแบรนด์อเมริกันเนี่ยหรอปะ รองเท้าจากแบรนด์อเมริกันส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเท้ากว้างกันหรอก แต่ที่เขาทำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นรองเท้าเดินทางครับ เท้าเราเนี่ยยิ่งเราเดินเยอะกดเท้ากดกดลงไปเท่าไหร่เนี่ยเท้ามันจะค่อยๆบานออกครับ และเป็นเหตุผลว่าทำไมนักวิ่งระยะไกลชอบเผื่อไซส์รองเท้าขึ้นมาอีกประมาณสักครึ่งเบอร์อะไรเงี้ย เพราะว่าเผื่อว่าเราวิ่งนานๆเดินนานๆแล้วเท้ามันขยาย อันนี้เป็นหลักการหนึ่งผมว่าถูกต้องครับ แต่ถามว่าผมใส่เข้าไปแล้วผมรู้สึกว่ามันกว้างไหม ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างครับ แต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแคบขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าหน้าเท้ามันเป็น wide toe box นิดนึงก็จริง แต่ว่าเขาอาจจะวัดจากเท้าคนอเมริกันหรือเปล่า <laughs> อันนี้เล่าตรงๆ เพราะว่าพอใส่ปุ๊บก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกว้างขนาดนั้นแบบที่เราจะรู้สึกว่านี่คือหน้าเท้า wide แล้ว แต่มันบีบไหมมันห่างไกลจากคำว่าบีบครับสำหรับผม หน้าเท้ามันเรียวทรงมันเรียวอย่างนี้ก็จริง แต่ว่าทรงมันไม่ได้บีบขนาดนั้น ต่อให้ก้าวครึ่งแล้วเนี่ยโอเคมันมีที่เหลือนิดนึง แต่ก็ยังไม่รู้สึกว่าเป็นหน้าที่กว้าง บอกเรื่องนี้ไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะว่ากันเรื่องไซส์ upper เป็นวัสดุที่เรียกว่า jacquard jacquard มันจะเป็นผ้ากึ่งๆ ระหว่างผ้าธรรมดากับ knit หรือด้ายอะไรพวกเนี้ยและไม่ใช่ผ้า mesh ข้อดีคือมันจะมีความนุ่มอยู่ มีความหนาได้อยู่ ผมว่าความหนามันใช้ได้นะ ความแข็งแรงมันใช้ได้ด้วยเหมือนกัน คือใส่แล้วรู้เลยว่าอันเนี้ยสร้าง support ให้กับเท้า เป็นในแบบฉบับของรองเท้าเดินเยอะๆอ่ะเออและไม่อับไม่อับเลย ไม่รู้สึกแบบร้อนเลย แต่ตอนไอความรู้สึกสุดๆเลยคือ ผมได้รองเท้ามาปุ๊บ ผมเอาเท้าใส่เข้าไปเลย โดยที่ผมไม่ได้ใส่รองเท้า ไอข้างใน lining ทั้งหมดใส่สบายมาก ใส่สบายมากๆ เขาใช้วัสดุที่เรียกว่าไลคราครับ เป็นเส้นด้ายชนิดหนึ่ง ซึ่งผมจำไม่ได้เลยว่าตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ที่เราเคยใส่รองเท้าที่มันข้างในมันเป็นแบบเนี้ยจำไม่ได้เลยว่ารุ่นไหนที่ทำให้ข้างในมันนุ่มขนาดนี้ใช้คำว่านุ่มนะครับ นุ่มแบบว่าใส่รองเท้าแบบเท้าเปล่าเข้าไปแล้วรู้สึกว่าสบายเลยอะ่ะ เพราะว่าเขาใช้ไลคราตั้งแต่ตรงเนี่ยครับตรงข้อเท้าใช่ปะมันบุลงไปถึงข้างล่าง เสร็จปุ๊บไอ้ผ้าที่อยู่บน insole เนี่ย อันเนี้ยก็พอๆกันสบายพอๆกันเลย แต่จุดที่สัมผัสเท้าเยอะๆเนี่ยคือลิ้นครับ ลิ้นทั้งหมดเลยเนี่ยที่ผ้าที่บุอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ไลคราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมใส่รองเท้าเท้าเปล่าผมรู้สึกโอ้โห วัสดุมันเนียนละเอียดแล้วบุนุ่มมากๆ นุ่มแบบว่าไม่ได้บุเยอะเกินจนมันกดเท้าอะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ว่าโอ้โหวัสดุมันนุ่มมากเลยว่ะ ถามว่าจะใส่รองเท้าเท้าเปล่าเมื่อไหร่ไม่มีครับ <laughs> ผมใส่ถุงเท้าอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใส่เท้าเปล่าอย่างสบายขนาดเนี้ยแปลว่าไอ้เวลาเราใส่ถุงเท้าเนี่ยมัน confirm เรื่องความสบายของ upper ด้านในจริง ๆ ไปใส่เดินมาแล้ว ไปใส่เดินมาทั้ง 2 สีทั้ง 2 ไซส์เลยครับ ผมคิดว่า NIID R4DICAL PILGRIM V1 เนี่ยมันมี character แบบ หนา กลิ้ง นุ่มแน่น และสบาย ขอใช้4คำพื้นหนา กลิ้งได้ เหยียบปุ๊บแล้วกลิ้งเลย แบบนี้เลย แต่ไม่ใช่หน้าทิ่มนะครับ พอเรายกนิดนึง มันยกได้แหละ สบาย นุ่มแน่น ต้องจำกัดความว่าสบายด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่คำว่าแน่น พื้นที่มันแน่นมากๆเนี่ย มันจะไม่ค่อยสบาย แต่ตัวนี้ใส่สบายและผมเคลมไว้ก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ ใส่เดินสบายมากๆ มากๆครับ ผมให้ติดแบบติดดาวบนๆเลยอะผมท้าเลยว่าใครมีอายุไม่ต้องผมยังไม่ต้องท้าให้คนซื้อไปลองก็ได้ ผมท้าเลยว่าใครมีคอมเมนต์หน่อยครับ อันนี้ใส่สบายติด top จริงๆ เห็นรองเท้าที่ผมมีไหมครับ เต็มไปหมดเนี่ย ถ้าอันนี้ใส่ไม่สบายจริงๆอ่ะ อันนี้ผมไม่กล้าพูดจริงๆนะ แต่ผมว่าอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะติดดาวช่วงปลายปีเลย อย่างแรกนะครับ โฟมที่เขาใช้เนี่ย Synergy Foam ไอชั้นบนชั้นล่างมี Super Foam แปะเป็น Strobel ข้างในและมีคาร์บอน พอเหยียบลงไปเนี่ย อย่างแรกเลยมันรู้สึกนุ่มแน่น นุ่มแน่นคือกดลงไปโอ้นุ่มว่ะ แต่ว่านิดนึงมันหยุดแล้ว มันไม่ได้ปล่อยให้ยวบลงไปเยอะ ไม่มีความยวบแม้แต่นิด และยิ่งเราลองแบบกระแทกเท้ากดเท้าลงไปแรงๆเนี่ย มันแน่นเลยครับ มันดื้อไม่ยอมลงไปมากกว่านี้แล้ว พอกระแทกเนี่ยมันจะได้ความรู้สึกอีกอันหนึ่งครับ นั่นคือมันนิ่งมาก กระแทกลงไปปั๊บผมรู้สึกว่าไม่สะเทือนไม่สะท้าน ไม่รู้สึกว่ายิ่งกระแทกแรงยิ่งส่ง ย้อนกลับมาไม่มีแบบนี้เลยครับ มันซับแรงกระแทกไว้ดีมากๆ โฟมเนี้ยผมไม่คิดหรอกนะว่ามันเป็นโฟมที่แบบโอ้ไม่มีใครใช้ในตลาด ผมว่ามีครับ ผมว่ามี และไม่น่าจะเป็นโฟมที่แบบ โอ้โห super shoe ยิ่งกว่าคาร์บอนผมว่าไม่น่าเป็นแบบนั้น น่าจะเป็นโฟมที่มีแพร่หลายอยู่พอประมาณ แต่วิธีการจูนเนื้อมันอากาศที่อยู่ข้างใน การใช้ Dual Density การผสมคาร์บอนเข้าไป พอเขารวมกันมาแล้วเนี่ย มันให้ความรู้สึกว่านุ่มและ Impact Protection ดีมากๆ ดีแบบว่ากดลงไปไม่รู้สึกถึงพื้นถนนเลยครับ มันซับแรงอยู่ในนี้หมดเลย แต่พื้นมันก็หนาด้วยเนาะลองคิดถึงโฟมที่หนาและแน่นมากเกินไป อย่างเช่นพวกรองเท้า stability ในยุคก่อน มันจะแข็งครับ แข็งแบบปัก มันจะปักเนื้อออกปะอันเนี้ยมันหนึบ มันรู้สึกแบบนั้นเลย ซึ่งพอผมเอาไปใส่จริงๆเนี่ย พอใส่ทั้งวัน ผมรู้สึกโอเคมากๆอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นรองเท้าที่เดินง่ายมาก เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่ารองเท้าเนี่ยมีน้ำหนักเลยครับ พอถือแล้วเอาหนัก มีความหนักเลยอะแบบโอ้ไม่ใช่รองเท้าเบาๆใส่สบายว่ะ แต่ว่าพอเราเหยียบไปเนี่ยครับผมว่าเขาคิดทรงมาแบบนี้นะว่ารองเท้ามันหนักใช่ปะพอเราจะยกส้นมันยกยาก แต่เรายกนิดเดียวเนี่ย มันเจอปลายเท้าโค้งๆแล้ว และปลายเท้าเรากดอยู่บนแผ่นคาร์บอนนี่ครับมันเหมือนกดให้ข้างหลังมันดีดขึ้น ทีนี้ไอ้ความโค้งของพื้นเนี่ยกับคาร์บอนที่มันมีความโค้งของมันด้วยเนี่ย แล้วมันยกเท้าง่ายมาก ให้อธิบายความรู้สึกผมรู้สึกเหมือนแบบเหมือนล้ออะล้อรถอะไรก็ได้ พอเราพยายามจะไปข้างหน้าปุ๊บมันไปเลย มันไปอย่างนี้เลยวืบไปอย่างนี้เลย ซึ่งผมว่าจุดเนี้ยมันเอามาทดแทนน้ำหนักที่มันเยอะ แล้วเวลาเดินค่อนข้างที่จะเดินคล่องพอประมาณครับ ได้เลยอะได้เลยอะแล้วผมก็พยายามที่จะเดินเยอะๆเนาะเวลาผมใช้อะไรเงี้ย ก็อาจจะไม่ถึง 29,000แต่ว่าทั้งสองคู่ก็ประมาณ 9,000 19,000 ทั้งสองคู่ ผมพยายามจะหาจุดของวันเนี่ยโดยเฉพาะท้ายๆวันที่มันรู้สึกว่ามันน่าจะชาเท้าตรงนี้นะ หรือบางทีแบบ ข้างๆตรงนี้มันบีบนิดนึงอะไรเงี้ย เริ่มแบบปวดตรงเมื่อยตรงนี้แล้วอะไรเงี้ย ไม่มี อันนี้คือประมาณแบบเนี้ยประมาณ 9,000 ถึง 19,000 นะครับ ประมาณยังไม่เจอเลย รู้สึกว่านุ่มแน่นหนา ความสบายของ Pilgrim เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนุ่มมากยวบยุบตัวเยอะๆ แล้วดีดเด้งไม่มีเด้งเลยนะครับ ไม่มีเลย แต่มันเป็นนุ่มแน่นครับ เหยียบแล้วรู้สึกว่าอ๋อสบายดีนะ เหมือนตอนแรกรู้สึกว่ายังไม่ค่อยสบายมาก แต่ยิ่งเดินนี่รู้สึกว่ามันซับแรงไว้หมดเลย แล้วมันทำงานเงียบมาก แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียครับ มาดู ตอนต้นผมให้ดูว่าตรงนี้มันมีพลาสติกที่มันล็อกข้อเท้าไว้ใช่ไหมครับ ให้มันไม่ส่าย เหยียบปุ๊บแล้วเท้าไม่เป็นอย่างนี้ ไม่ล้มในล้มนอก ล้มยาก ไอ้ยางเนี้ยพื้นเนี้ยก็ทรงค่อนข้างแข็งแรงมากๆอยู่อย่างนี้ วัสดุตรงเนี้ยไม่ใช่แค่แจ็คการ์ดมันยังมีพลาสติกที่เป็น TPU เสริมแรงอยู่ข้างนอกข้างใน เอาไว้เตะ สมมติเราไป hike ไปเดินมีหินมีอะไรนิดหน่อยอะไรเงี้ย มันจะเจอแบบนี้แหละ ไอ้พวกนี้มันช่วยป้องกันใช่ปะทั้งหมดเนี้ยมันสร้าง support ให้รองเท้า ยิ่งมีโครงสร้างเยอะมันยิ่งล็อกข้อเท้าได้ง่าย ทีนี้สิ่งที่ผมมองเห็นคือสำหรับบางคนเนี่ยคู่นี้ที่ stability ความมั่นคงดีๆเนี่ยมันอาจจะมากเกินไปครับ ผมบอกไปว่าเวลาเดินเนี่ยมันเหมือนล้อรถล้ออะไรก็ได้รถอะไรก็ได้ถูกปะนั่นคือพอเราแบบเข็นมันไปข้างหน้านิดหนึ่งมันไปละเนี่ยหรอปะอันนี้ทำให้เดินง่าย แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบอยากจะจิกปลายเท้าเดินด้วยปลายเท้าเยอะแล้วแบบหมุนอย่างนี้บิดเท้าไปในทิศทางอื่นเนี่ยยากหมดเลย ยากหมดเลยรองเท้าด้วยความที่ว่าทรงเขาเสริมแรงมาค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยรวมถึงพื้นที่มันแบบ มันแน่นมากด้วยทั้งข้างๆด้วยนะ มันทำให้ movement ของรองเท้าคู่นี้ดีต่อ forward movement เท่านั้นครับ เท่านั้นเลย ผมเดินแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โห พอจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันลำบากชีวิตจะไม่ ผมไม่รู้สึกแบบนั้นครับ ผมรู้สึกปกติ ผมรู้สึกลื่นไหลดีปกติ แต่สำหรับคนที่อยากจะเอาไปวิ่งนิดนึง หรือแบบอยากเดินเร็วมากๆอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้จะรู้สึกแหละ มันจะใช้เพื่อ forward motion แบบล้วนๆ ทีนี้ครับมันก็เอฟเฟกต์เรื่องไซส์เหมือนกัน เขาเสริมพลาสติกตรงนี้ใช่ปะ ไปจนถึงข้างๆด้วย มันทำให้ถ้าเราเป็นคนที่หน้าเท้ากว้างมากๆ คนเอเชียหน้าเท้าที่กว้างมากเนี่ยครับ ฝรั่งสู้ไม่ได้หรอก ฝ <laughs> ฝรั่งอาจจะไม่ค่อยเจอแบบนั้นแต่คนเอเชียเพียบ 2E 4E อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกแล้วว่าวัสดุพวกเนี้ยมันจำกัดไว้ มันจะชนความแน่น ของวัสดุพวกนี้ ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าหน้ากว้างเผื่อครึ่งไซส์เป็นยังไง ในเมื่อ รองเท้าเนี่ยมันน้ำหนักเยอะอยู่แล้วไอ้คาร์บอนเนี่ยมันต้องมี support ของมัน ความโค้งมันต้องพอดีกับเท้าก่อน มันถึงจะใส่ได้ ผมลองคู่นี้ก่อนครับ ผมลองตรงไซส์ก่อนแล้วผมรู้สึกว่าโอ้มันพอดีมากๆแล้ว แล้วผมก็เลยคิดว่าเออเราถ้าเผื่อครึ่งไซส์มัน ทีนี้มันจะหนักเกินไปเพราะมันบางทีมันหลุดส้น บางทีมันหลวมเกินอะไรเงี้ยปรากฏว่าผมใส่เผื่อครึ่งไซส์เนี่ยก็ใส่สบายเหมือนกัน ก็ใส่สบายเลย ไม่ได้รู้สึกมีส่วนเกิน มีแบบเหยียบไม่โดน หรือว่ากลิ้งยากหรือหนักกว่าคู่นี้ ไม่รู้สึกแบบนั้นครับ รู้สึกว่ามีปลายเท้าเหลือเพิ่มอีกหน่อย มีข้างๆเหลือเพิ่มอีกหน่อย ไอ้ข้างบนเนี่ยมันเป็นวัสดุที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นมันไม่กดหลังเท้าอยู่แล้ว แล้วเชือกเนี่ยมันขยายได้เยอะใช่ปะจนใส่ไปใส่มาเป็นไงรู้ป่ะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเท้ายาวประมาณ 26.3 26 เกือบครึ่งอ่ะ สองข้างมันจะเหลื่อมกันนิดหน่อยใช่ปะผมชอบใส่ 27 ถ้าเป็นคนทั่วไปจะชอบใส่ 27.5 เนี่ยหรอปะต้องบวกประมาณ 1 เซนผมไม่ชอบ ผมชอบใส่ให้มันแบบ ผมชอบเผื่อแค่นั้นอ่ะ ผมก็ใส่อันนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไร เฉยๆ จนพออย่างที่ผมบอกพอจะใส่นี้ผมก็กังวลใช่ปะแต่พอใส่อันนี้ไปจนหมดวันเนี่ยผมกลับรู้สึกว่าเออใส่เก้าครึ่งดีกว่าวะผมรู้สึกว่าไอ้ความแข็งแรงของวัสดุไอ้ช่องว่างข้างในเนี่ยที่มันพอมีอยู่บ้างในตรงไซส์เนี่ยครับพอมาเจอครึ่งไซส์เนี่ยมันรู้สึกว่าเท้ามันได้ปล่อยกว่า เราก็โอ้ใส่ได้เหมือนกันนะ มีข้างหน้าเหลืออีกหน่อยหนึ่งด้วยให้เผื่อพื้นที่แบบเท้าสไลด์อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า ผมใส่เผื่อ1เซนผมยังชอบเลยขนาดปกติผมชอบเผื่อแค่ครึ่งเซนนึกออกปะ ซึ่งผมรู้สึกว่าหลายคนน่าจะชอบสิ่งนี้ด้วย และ ทำให้รู้สึกว่าถ้าใครที่ใส่รองเท้าเผื่อ1เซนอยู่แล้ว แต่ว่าเท้ากว้างแล้วเผื่อเข้าไปอีกครึ่งเซนผมยังรู้สึกว่ามันทำงานได้เลย ต่อให้มันมีพื้นที่เยอะแต่มันยังทำงานได้ดีอยู่ครับไอความแข็งแรงของวัสดุเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับการทำกิจกรรมที่มันแบบมี movement เยอะๆ หรือว่าเคลื่อนตัวเร็วเคลื่อนที่เร็วๆอะไรเงี้ย move เร็วๆพวกกีฬาโหดๆอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเขาถึงได้สเปครองเท้าคู่นี้ว่าเป็น 1 เป็น travel นะ 2 เป็น hiking แล้วก็ some training ซึ่งผมพอที่จะเห็นอยู่นะว่าทำไมมันถึง training ได้ เช่นแบบรองเท้าที่มันแน่น มันไม่ยวบ มันทำให้เรายกขึ้นได้อะยกน้ำหนักหนักหน่อยขึ้นได้ สุดท้ายครับ เพื่อให้เห็นภาพนะ ผมขอเทียบในความรู้สึกของผมคนเดียวนะ ขอเทียบกับรองเท้าคู่อื่นครับ ขอเทียบทีละส่วนครับ upper เนี่ย upper ผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆรองเท้าบาสในสมัยนี้ พวกโคบี้8จามอแรนอะไรประมาณนี้ เพราะว่า containment มันค่อนข้างดี support มันค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าความสบายด้านในโปใส่เข้าไปแล้วรู้สึกว่าเออผ้ามันนุ่มมากละเอียดยืดหยุ่น มันคล้ายๆกับ Air Huarache ครับ ก็ทำมันเป็น neoprene เนอะ มันก็จะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นเขาเรียก sock-like ก็คือเหมือนสวมถุงเท้าเข้าไป อันนี้ข้างในรู้สึกคล้ายๆตัวนี้ ความแน่นของโฟม Synergy เนี่ยให้ความรู้สึกคล้ายๆกับ 991 V2 ครับ คือเหยียบปุ๊บแล้วเรารู้เลยว่าโอ้คู่นี้น้ำหนักมันเยอะเนอะปะพอๆกันอะแต่ว่าเหยียบอะไรนุ่มแน่นว่ะ นุ่มนิดเดียวแล้วก็แน่นๆตึบๆแล้ว แต่ผมว่าทรงของรองเท้าคู่นี้มันเดินสะดวกกว่า V2 ใช้ได้เลยอะและยังรู้สึกว่าอันนี้นุ่มชัดกว่า สุดท้ายเอาแบบความรู้สึกตอนเดินนะครับ ผมว่ามันคล้ายๆ 990 V6 ครับ รู้สึกคล้ายๆเลย V6 เนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกันอยู่เยอะนั่นคือพื้นหนา อ้วนนะ เหยียบลงไปแล้วไม่สะท้านนะ แล้วก็มีความกลิ้งใช่ปะแต่ว่า V6 มันมีเทคโนโลยีที่คนละลักษณะกัน ผมว่า V6 แน่นกว่า ผมว่าอันนี้นุ่มชัดกว่า V6 จะได้เปรียบเรื่องความเบาครับ อันนี้จะได้เปรียบเรื่องความนุ่ม สูสีนะ สูสีอยู่นะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ NIID R4DICAL PILGRIM ป้ายมันอยู่ที่ 4,990 ตอนแรกนึกว่าจะแพงกว่านี้นะครับ อันนี้พูดจริงๆ นึกว่าจะแบบเลข 5 เลข 6 อะไรเงี้ย แต่ว่าทำราคามาค่อนข้างดีครับ แล้วก็เขาให้โค้ดลดราคาสำหรับชาว SOS ไว้ด้วยผมลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ใช้ได้ถึงเวลาจำกัดเดี๋ยวผมลิงก์ลงไปข้างล่างเผื่อใครจะไปลอง ซึ่งถ้าใครอยากไปลองเนี่ยไปลองที่ช็อป 425 degree ได้ครับ เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ข้างล่างอีกทีเหมือนกันนะ เป็นรองเท้าที่ค่อนข้างน่าประทับใจ อันนี้พูดจากใจจริงๆ รองเท้าแบรนด์ทางเลือกเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะมีจุดขายที่ไม่ค่อยจะไปสู้กับแบรนด์อื่นตรงๆ แบรนด์ใหญ่ตรงๆเท่าไหร่ แต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าทำมาเพื่อสู้เรื่องความสบายจริงๆ อยากพูดว่าใส่สบายจริงๆ ขอบคุณทุกคนนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องนี้ คอนเทนต์นี้ด้วยครับ วันนี้ผมเอ็ม Sneaker On Sight ลาไปก่อน สวัสดีครับ